อืม
คือว่าท่านอ๋องคุณหนูเมื่อวานเหล่าแม่นมในจวนถามสี่เช่ว่า เสี่ยวอี้พูดดีกว่าข้าไม่กล้าพูด
แม่นมถามว่าอะไร
ทูลท่านอ๋องแม่นมถามว่าให้เตรียมอาภรณ์ของท่านอ๋องน้อยหรือไม่
เหลวไหล
อุ๊ย
เตรียมให้แค่อ๋องน้อยได้ยังไง แล้วของท่านหญิงน้อยก็ต้องเตรียมเอาไว้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นสิโถ่
อืม
อะไรเล่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ข้านี่แหละคือข้าวเช้าของเจ้า
这个春天有点不同，在某个安静的角落，遇见相爱会有首歌，让我悄悄对你唱着。
星空闪烁，静静数着，只属于你我的时刻。
我在想什么？
ฮะ รีบออกไปกัน
歌在相爱的时刻。